สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับและนี่ก็คือเล่าเรื่องลีลงลงล้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับเล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันนั้นได้นําเรื่องราวจากหนังสือคาสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารของพิยุทธ์บางขวางมาเล่าให้กับ f c ฟฟังนะครับ f c ก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับหลายคลิปคนติดตามแล้วก็มียอดวิวมากมายเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวจากหนังสือคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารของพิยุทธ์นั้นก็ยังมีเรื่องราวการประหารชีวิตจากประสบการณ์ของพิยุทธ์ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงนักโทษประหารมือหนึ่งที่ผมตั้งฉายาให้นั้นก็ยังมีอีกมากมายนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถไปซื้ออ่านได้โดยเข้าไปที่เว็บไซต์หรือ facebook ของสำนักพิมพ์เพชรประกายนะครับหนังสือเรื่องคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารนั้นได้ถูกตีพิมพ์มาหลายครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่10แล้วนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมของผู้อ่านนะครับและแน่นอนว่าเรื่องราวของพยุทธ์บางขวางนั้นก็เล่าเรื่องราวมากมายในหลากหลายคดีไว้และเรื่องราวเกี่ยวกับการทํางานของพยุทธ์บางขวางนั้นก็ได้ถูกเล่าถูกทําเป็นคอนเทนต์ไว้อย่างมากมายนะครับในช่องของ,ของยุท์บางขวาง1และ2 ซึ่ง f อก็สามารถเข้าไปติดตามชมได้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวสายบูเรื่องราวการทำงานให้กับกรมราชทัณฑ์ของพิยุทธ์บางขวางมีเรื่องราวคดีต่างๆมากมายนะครับก็เข้าไปติดตามชมกันได้และแน่นอนว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับจากคำสารภาพสุดท้ายของนักโทษประหารซึ่งเป็นเรื่องราวของนักโทษประหารที่มีชื่อว่าอุทัยครับ นัก <N un ca i> โทษชายอุทัยนั้นต้องโทษในวันที่เขามีอายุ38ปีในคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับตามประมวลกฎหมายอาญา289และ93เหตุเกิดในพื้นที่สถานีตำรวจภูทอรอําเภอกระบุรีจังหวัดประนองครับในวันที่20พฤษภาคม2535เวลา8นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสอพอออกระบุรีได้รับแจ้งเหตุหยิงกันตายบนถนนเพชรเกษมในเขตตำบลมะอุอํเภอกระบุรี เจ้าหน้าที่จึงรีบรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบผู้เสียชีวิตเป็นชายทราบชื่อว่านายเอียดมีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ศีรษะคอและหัวไหล่รวมทั้งสินส้น4นัดโดยมีรถจักรยานยนต์ของนายเอียดล้มคว่ำอยู่จากการสอบปากคำพยานในพื้นที่เกิดเหตุทราบว่าขณะที่นายเอียดขับขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนจนถึงที่เกิดเหตุได้มีคนร้ายเป็นชายสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมาเข้าประกบ จากนั้นคนที่นั่งซ้อนท้ายได้ชักอาวุธปืนขึ้นจ่อยิงใส่ในายเอียดจำนวน4ีนัดจนจักรยานยนต์ของนายเอียดเสียหลักล้มคว่ำลงและคนร้ายทั้งสองได้เร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ขับรถหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุทันทีโดยมีพยานเห็นคนร้ายทั้งสองเปลี่ยนไปขึ้นรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วก็ขับรถหนีไปต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถสกัดจับรถกระบะคันดังกล่าวได้ที่ถนนเพชรเกษมขณะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชุมพร โดยพบทะเบียนร,รถคันดังกล่าวถูกถอดซ่อนไว้ที่ใต้เบาะที่นั่งภายในรถมีชายสองคนนั่งมาด้วยทราบชื่อว่านายอุทัยและนายศรีพัฒน์จากการตรวจค้นภายในรถก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสองให้การปฏิเสธว่าไม่รู้เห็นการฆ่ากันแต่อย่างใดจึงนำตัวทั้งสองคนไปสอบสวนที่โรงพักพร้อมให้พยานที่เห็นเหตุการณ์ชี้ตัวเพื่อยืนยันตัวคนร้ายอีกครั้งหนึ่งจากการสอบสวนหาสาเหตุการฆ่านายเอียดทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่า นายเอียดมีหน้าที่ดูแลบ่อนการพนันทั้งฝั่งประเทศพม่าให้ข้าราชการอำเภอกระบุรีท่านหนึ่งต่อมาข้าราชการของอำเภอกระบุรีอีกคนได้เปิดบ่อนการพนันขึ้นทางฝั่งพม่าเช่นเดียวกันแต่สู้บ่อนที่นายเอียดดูแลอยู่ไม่ได้จึงขอร้องให้ข้าราชการเจ้าของบ่อนคนเก่าปิดบ่อนการพนันไปเสียเพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเล่นที่บ่อนแห่งใหม่แต่ได้รับการปฏิเสธคำขอร้องอย่างสิ้นเชิง ก่อนที่นายเอียดจะถูกยิงสองวันมีรถกระบะยี่ห้อนิสสันสีดำคันหนึ่งจอดดักนายเอียดที่ร้านกาแฟภายในตลาดทับหลีโดยชายคนหนึ่งได้เข้ามานั่งที่ร้านกาแฟเมื่อนายเอียดเดินเข้ามาในร้านชายคนนั้นทำท่าคล้ายจะชักอาวุธออกจากหน้าท้องเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเห็นผิดสังเกตจึงได้วิทยุข,ขอกำลังมาตรวจสอบชายคนดังกล่าวแต่ชายคนนั้นไหวตัวทันรีบขึ้นรถแล้วก็ให้เพื่อนขับรถหลบหนีออกไปเสก่อน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนั้นสามารถจำหน้าชายคนดังกล่าวได้อย่างดีจนกระทั่งนายเอียดมาถูกยิงเสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนั้นจึงมาขอดูตัวผู้ต้องสงสัยและรถจนคันดังกล่าวพร้อมกับยืนยันว่าใช่คนเดียวกันกับที่เคยเห็นที่ร้านกาแฟและรถคันดังกล่าวก็เป็นรถคันเดียวกันกับที่เคยเห็นจอดอยู่ที่หน้าร้านกาแฟเช่นเดียวกันส่วนพยานอีกคนหนึ่งที่เห็นคนร้ายในขณะที่ลงมือสังหารนายเอียดก็ยืนยันว่า เป็นนายอุทยัยคนเดียวก,กันกับมือปืนที่สังหารนายเอียดแต่นายอุทัยและนายศรีพั์ยังคงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาทั้งหมดอยู่เช่นเดิมจากการตรวจสอบประวัติของนายอุทัยและนายศรีพัฒน์ทราบว่าเคยติดคุกในคดีเจตนาฆ่าคนตายมาแล้วถึง3คดีด้วยกันเมื่อปี2525 25. แต่พอพ้นโทษออกจากเรือนจำเมื่อ25ตุลาคม2532นอกจากนี้ นายอุทัยยังมีหมายจับคดีฆ่าคนตายในพื้นที่ของสพราชกูดอำเภอเมืองจังหวัดระนองอีกหนึ่งคดีอีกด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รวบรวมสำนวนการสอบสวนและพยานหลักฐานต่างๆส่งมอบให้อัยการเพื่อฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งคู่ต่อศาลจังหวัดระนองและได้ขออำนาจศาลฝากขังทั้งคู่ไว้ที่เรือนจำจังหวัดระนองผลการพิจารณาของศาลชั้นต้นสั่งยกฟ้องนายอุทัยและนายศรีพัฒน์พ้นจากข้อกล่าวหาอัยการได้ยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีต่อศาลอุทธรณ์ และยังคงฝากขังทั้งคู่ไว้ในเรือนจำจังหวัดระนองผลการพิจารณาของสารอุทธร์ได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนายอุทยัยแต่ให้ยกฟ้องนายศรีพัฒน์ตามสารชั้นต้นพร้อมกับส่งตัวนายอุทยัยมาคุมขังที่เรือนจำกลางบางขวางนายอุทัยได้ยื่นดีกาต่อสารผลการพิจารณาของสารดีกาได้ตัดสินให้ประหารชีวิตตามสารอุทธร์นายอุทัยก็ได้ทำหนังสือถวายดีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษต,ตามสิทธิ และรอผลการพิจารณาอยู่ที่หมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งส่วนคดีฆ่าคนตายอีกหนึ่งคดีนั้น3าชั้นต้นได้ตัดสินให้ประหารชีวิตเช่นเดียวกันและอยู่ในระหว่างการพิจารณาของสารอุทธรณ์วันจันทร์ที่19กรกฎาคม2542หลังจากที่ข้าพเจ้าได้รับแจ้งอย่างเป็นความลับว่าภายในวันนี้จะมีการดำเนินการประหารชีวิตนักโทษจำนวน3ารายตัวกระผมจึงได้ไปจัดเตรียมสิ่งของที่จะต้องใช้ในส่วนของกระผม ทำการสวดมนต์ไหว้พระบูชาท้าเวสุวรรณและทําจิตใจให้สงบรอเวลาที่จะเบิกตัวนักโทษประหารทั้ง3ามาดําเนินการตามขั้นตอนของการประหารชีวิตต่อไปต่อมาเวลา16นาฬิกา10นาทีเมื่อได้จัดแบ่งหน้าที่ในการดูแลนักโทษประหารทั้ง3แล้วกระผมและพี่เลี้ยงทั้งหมดได้เข้าไปเบิกตัวนักโทษภายในหมวดควบคุมนักโทษประหารแดนหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าได้ทําหน้าที่ดูแลนายเก้า ตัวกระผมจึงไม่เห็นอาการของนายอุทัยแต่อย่างใดทราบจากพี่เลี้ยงผู้รับผิดชอบนายอุทัยภายหลังว่านายอุทัยไม่ได้แสดงอาการหวาดกลัวมีกำลังใจที่เข้มแข็งสามารถเดินได้อย่างปกติและมีสีหน้ายิ้มแย้มตลอดเวลาเมื่อนำนักโทษประหารทั้งสามรายเข้ามาภายในหมวดผู้ช่วยเหลือแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนประวัติผู้ต้องขังได้แยกย้ายกันพิมพ์ลายนิ้วมือนักโทษทั้งส ระหว่างที่พิมพ์ลายนิ้วมือให้นายอุทัยอยู่นั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งได้ถามนายอุทัยว่าอุทยัยถูกตัดสินประหารชีวิตตั้งสองคดีเชียวเหรอแล้วรู้สึกว่าจะมีคดีอาญาตอีกตั้งหลายคดีนะเนี่ยนายอุทัยตอบว่าใช่ครับผมถูกตัดสินประหารมาถึงสองประหารแล้วแล้วก็ยังมีคดีอาญาที่ยังไม่ได้ฟ้องอีกถ้ารอให้ตัดสินหมดทุกคดีผมก็คงจะมีถึง5ห,หรือ6ประหารเป็นอย่างต่ำนะครับเนี่ยโถคุณตำรวจครับ ก็ผมเนี่ยมีอาชีพเป็นมือปืนนี่ครับนายอุทัยพูดออกไปด้วยหน้าตาเรียบเฉยพี่เลี้ยงคนหนึ่งก็ได้ถามว่าอุทยัยเคยฆ่าคนมาทั้งหมดเนี่ยกี่ศพพอจะจําได้ไหมนายอุทัยทําหน้านิ่งๆแล้วก็ตอบไปว่าเท่าที่ผมจําได้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะต่ากว่า50บศพนะครับหัวหน้าบางคดีเนี่ยเรื่องก็เงียบไปเลยบางคดีตํารวจก็ตามเต็มที่ผมทําคดีดังๆมาเยอะงานมันง่ายเงินก็ดี ค่เดินเข้าไปหาเหยื่อแล้วก็กดโป้งเข้าให้เสร็จแล้วก็เก็บตัวสักพักพอเรื่องเงียบผมก็ออกมาใช้เงินอย่างสบายใจอาชีพมือปืนอย่างพวกผมหลบไปอยู่ที่ไหนก็มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือดูแลตลอดแล้วครับถ้าไม่พลาดสักอย่างตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ง่ายๆหรอกครับหลังจากนายอุทยัยพูดจบก็มีเสียงถามมาอีกว่าเรานึกยัางไงาถึงได้มาเป็นมือปืนรับจ้างอ่ะอุทัยผมเป็นคนไม่ยอมใครมาแต่ไหนแต่ไรแล,ล้วครับช่วงวัยรุ่น ผมก็ไปมีเรื่องกับพวกวัยรุ่นด้วยกันผมได้ฆ่าคนตายครั้งแรกในตอนนั้นแล้วผมก็หนีตำรวจไปหลบอยู่กับผู้ใหญ่คนหนึ่งแกก็ให้ความช่วยเหลือดูแลผมเป็นอย่างดีทีนี้ผู้ใหญ่คนนี้แกเป็นคนมีศัตรูเยอะผมก็เลยรับอาสาเด็ดหัวให้เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณบางครั้งพอม,มีงานนอกเข้ามาแกก็จะส่งงานให้ผมซึ่งผมก็ไม่เคยพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะผมทำงานสำเร็จได้มากเข้า ชื่อเสียงของผมก็เริ่มโด่งดังในยุทธจักรมือปืนต่อมาผู้ใหญ่ที่เคยให้ความช่วยเหลือของผมมาถูกยิงตายผมก็ไร้ที่พึ่งพาช่วยเหลือจึงมาถูกตำรวจจับในปี25ข้อหาฆ่าคนตายนี่แหละครับผมติดคุกอยู่ประมาณ7ปีกว่าก็ได้รับการอภัยโทษออกไปจากเรือนจำหลังจากที่ผมพ้นโทษออกมาแล้วพวกของผมคนหนึ่งก็ได้ชวนผมให้ไปหากินอยู่กับซุ้มใหญ่แห่งหนึ่งทางภาคใต้ช่วงนั้นผมมีงานชุกมากเลยครับโดยเฉพาะช่วงเลือกตั้ง จะมีงานมาให้ทำไม่เคยขาดเลยแล้วก็ได้เงินดีๆทั้งนั้นผมเคยได้รับค่าหัวสูงสุดเป็นล้านบาทช่วงนั้นผมใช้ชีวิตเต็มที่เลยโรงแรมหรูๆอาหารดีๆเด็กอ้ออ้อสวยๆแม้กระทั่งพวกนางแบบผมใช้เงินซื้อผ่านมาแล้วทั้งนั้นแหะครับคุณน่าเชื่อผมนะครับไม่มีพยานคนไหนจำหน้ามือปืนรับจ้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแค่ถือปืนเดินเข้าไปอ่ะพอมีคนเห็นน่ะต่างคนต่างก็ตัวใครตัวมันแล้วแ่ะครับแต่ยังพวกผมอ่ะ มันมีชื่อมีรูปร่างหน้าตาอยู่ในสารบบของตำรวจเวลามีการฆ่ากันที่ไหนพยานแค่เห็นข้างหลังพวกผมเท่านั้นแล้วก็ไปให้การกับตำรวจถึงขนาดแล้วก็รูปร่างมือปืนที่เห็นตำรวจก็ใช้วิธีดาวเอานั่นแหละครับว่าคนฆ่าน่าจะเป็นใครที่มีรูปร่างแบบนั้นแล้วรูปร่างอย่างผมที่เป็นมือปืนรับจ้างมันก็มีคนเดียวที่ไหนแล้วครับบางครั้งพวกตำรวจก็จับถูกจับผิดไปเหมือนกันนั่นแหละครับคดีที่ผมถูกตัดสินประหารชีวิตเนี่ยมีสองคดี แต่ผมมาทาจริงๆแค่คดีเดียวนะครับแต่อีกคดีหนึ่งอ่ะผมไม่ได้เป็นคนทําคนทํามันน่าจะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับผมตอนที่เกิดคดีอ่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ผมไปปูนเปียนแถวละนองพอดีแต่ผมไปรับงานคนละงานกันแล้วก็ยังไม่ทันได้ลงมือยิงเหยื่อเลยครับพอดีมันเกิดการยิงกันขึ้นมาก่อนพยานก็ได้บอกรูปร่างของมือปืนให้ตำรวจฟังตำรวจมันก็เหมาเอาทันทีเลยว่าต้องเป็นผมอ่ะแล้วก็มาสกัดจับตัวผมได้หลังจากเกิดเหตุยิงกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง พยายนหลักฐานต่างๆในรถก็ไม่มีผมและคู่คดีปฏิเสธข้อกล่าวหาไปศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องพวกผมทั้งคู่แล้วนะครับพอมาอุทธร์แล้วก็ดีกาผมกลับถูกให้ประหารชีวิตยังดีที่คู่คดีของผมได้รับการยกฟ้องไปอะอครับอุทัยเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังเหมือนกับพยายามที่จะระบายอะไรบางอย่างแล้วหัวหน้าเชื่อไหมครับคนที่ทำคดีเนี่ยตอนนี้มันติดคุกอยู่ที่บางขวางนี่แหละ ถูกตัดสินมาตลอดชีวิตติดอยู่ที่แดนสองแล้วคิดดูสิครับว่ามันเป็นเรื่องตลกไหมครับมันติดคุกในคดีที่มันไม่ได้ทําเหมือนกันน่ะแต่ก็ยังว่าล่ะครับเรื่องอย่างเนี้ยมันก็อยู่ที่ดวงนะครับพวกมือปืนอย่างผมไม่มีใครโทษกันแล้วครับแล้วผมก็ไม่เคยโกรธตำรวจที่ทําคดีของผมมันเป็นธรรมดาสําหรับตำรวจกับโจรที่จะต้องไล่จับกันครับถ้ามึงหนีได้ก็รอดหนีไม่ได้ก็ถูกจับมันก็เท่านั้นเองอะ่ะถึงบางคดีผมจะไม่ได้เป็นคนทํา แต่ถ้ามาเปรียบเทียบดูแล้วระหว่างชีวิตที่ผมฆ่าทั้ง50สบกว่าศพส่วนผมมันแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นมันก็ถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมตายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นน่ะจะไปกลัวอะไรอะ่ะถ้าคดีนี้ไม่ประหารผมคดีอื่นก็ต้องประหารผมอยู่ดีแหละครับนายอุทยัยพูดแบบไม่ยี่หระว่าเป็นมือปืนที่เคยฆ่าคนมาแล้วตั้ง50คนพี่เลี้ยงคนเดิมก็เอ่ยถามขึ้นมาอีกแล้วอุทัยฆ่าคนมามากขนาดนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมบ้างเลย นายอุไทยหัวเราะแล้วก็ตอบพี่เลี้ยงคนนั้นว่ามาครับ <c oughs> หน้าตามันเป็นยังไงเหรอครับผมเองก็นับถือพุทธน,นะครับแต่ผมไม่เคยเชื่อเรื่องนรกสวรรค์อะไรหรอกครับคนมันตายไปแล้วอะ่ะมันก็เป็นอันสิ้นสุดแค่นั้นแหละไม่มีใครย้อนกลับมาเกิดใหม่ได้แล้วครับที่จริงคนที่ผมฆ่าบางคนเนี่ยมันเลวยิ่งกว่าผมอีกเลวยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้นอะ่ะสิ่งไหนที่ผิดกฎหมายมันก็เอาหมดบางคน ต่อหน้าทำตัวดูเป็นนักบุญแต่เบื้องหลังเนี่ยทั้งขายาขาผู้หญิงบอนซ่องเต็มไปหมดเวลาผมยิงกระบาลมันน่ะผมรู้สึกสะใจดีพี่ลึกนะครับเวลาตายมันก็นอนตายเหมือนหมาไม่เห็นมันจะมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นผมยิงคนมาขนาดเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นผีสักตัวหรือไม่เคยเจอผีคนที่ผมฆ่ามันมาหาผมสักครั้งเลยนะครับมันไม่มีแล้วครับหัวหน้าเรื่องบาปกรรม คนเรามันสมมุติขึ้นมาเองมากกว่าถ้าคนตายแล้วเกิดใหม่ได้ป่าเนี้ยคนมันก็คงล้นโลกไปแล้วล่ะครับเชื่อผมเถอะนายอุทยัยพูดถึงสาเหตุที่เขาไม่เคยกลัวบาปกรรมในสิ่งที่เขาก่อขึ้นหลังจากพิมพ์ลายนิ้วมือเสร็จเวนผู้ใหญ่ได้เข้ามาอ่านคำสั่งจากสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีให้นักโทษประหารทั้งหมดฟังทีละคนแล้วก็ให้เซนทราบคำสั่งนั้นตามระเบียบเสร็จแล้วได้ให้ทำพินัยกรรมและเขียนจดหมายตามสะดวกซึ่งนายอุทยัย ก็ได้เขียนจดหมายถึงพ่อแม่วใจความว่าเมื่อพ่อและแม่ได้อ่านจดหมายฉบับนี้ลูกคงได้จากโลกนี้ไปแล้วขอให้พ่อและแม่ดูแลตัวเองให้ดีลูกขอลาก่อนลูกทำผิดมามากแล้วสมควรแล้วที่จะต้องถูกประหารขอให้พ่อและแม่มาจัดการเรื่องศพของลูกด้วยหลังจากเขียนจดหมายเสร็จพี่เลี้ยงทั้งหมดก็ได้ช่วยกันยกอาหารมื้อสุดท้ายมาให้นักโทษประหารทั้งสกินนายอุทัยปฏิเสธที่จะกินอาหาร ขอเพียงดื่มน้ำเย็นๆเท่านั้นหลังจากนั้นจึงนำทั้งหมดไปฟังเทศฟังธรรมจากพระสงฆ์ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจฟังอย่างสงบตัวกระผมได้นำนายวาดไปทำการประหารชีวิตก่อนเป็นรายแรกโดยให้ในายก้าวและนายอุทยัยรออยู่ที่หมวดผู้ช่วยเหลือเมื่อทำการประหารชีวิตนายวาดเสร็จก็ได้นำนายก้าวเข้าสู่หลักประหารเป็นรายที่สองเสร็จแล้วก็แจ้งให้พี่เลี้ยงที่มาเสริมกำลังนำนายอุทัยไปส่งที่ศาลาเย็นใจโดยกระผมได้รอรับตัวอยู่ที่ศาลาแห่งนี้ เมื่อมาถึงก็ได้ให้นั่งที่เก้าอี้สีขาวและตัวกระผมก็ส่งดอกไม้ทูบเทียนให้กับนายอุทยัยพี่เลี้ยงอีกนายก็ทำหน้าที่ผูกตาและก็ช่วยประคองนายอุทัยเข้าสู่หลักประหารโดยนำนายอุทัยเข้าไปที่หลักประหารหลักที่หนึ่งในระหว่างที่ตัวกระผมทำการผูกมัดตัวอยู่นั้นนายอุทัยพูดด้วยเสียงสันส่นๆว่าช่วยเ่งให้เสร็จเร็วๆหน่อยเถอะครับหัวหน้าจะได้ตายให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปสักทีตัวกระผมตบไหล่เขาและบอกว่า นึกถึงพระไว้นะอุทยัยนึกถึงพระถึงเจ้าไว้จะได้ไปอย่างสงบนายอุทัยพูดว่าครับหนะัวหน้าผมมีแค่ชีวิตเดียวเท่านั้นมันช่างคุ้มเหลือเกินครับกับไอชีวิตชดชั่วพวกนั้นหลังจากที่มัดตัวเสร็จพวกเราก็ช่วยกันตั้งเป้าตาวัวเอาทรายแห้งโรยรอบหลักประหารอีกครั้งทําการอาโหสิกรรมต่อนายอุทยัยแล้วแจ้งให้หัวหน้าชุดประหารทราบพลเล็งปืนได้เข้าทําหน้าที่บรรจุกระสุนตั้งศูนย์ปืนให้ตรงกับเป้าตาวัว เพชฌฆาตมือหนึ่งได้เข้ามาตรวจสอบศูนย์ปืนอีกครั้งเมื่อพร้อมแล้วธงแดงก็ได้สะบัดลงทันทีเสียงปืนดังขึ้นเพชฌฆาตได้ใช้กระสุนในการประหารนายอุทัยทั้งสิ้น8นัดการประหารเกิดขึ้นเมื่อเวลา18นาฬิกา23นาทีโดยเพชฌฆาตมือหนึ่งเป็นผู้ทำการประหารชีวิตเมื่อครบ3นาทีได้เข้าไปตรวจดูร่างกายของนายอุทัยที่หลักประหารปรากฏว่าได้สิ้นใจไปแล้วอย่างสงบ หวหน้าชุดประหารสั่งให้นำร่างลงจากหลักแล้วไปนำร่างของนายวาดและนายก้าวเข้าไปในห้องเล็กและนำออกมานอนคว่ำหน้าเรียงกันที่หน้าหลักประหารเพื่อความสะดวกในการพิมพ์ลายนิ้วมือของเจ้าหน้าที่ต่อไปขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงของนักโทษประหารชีวิตทั้งหมดรวมทั้งนายอุทยัยจงไปสู่ภพภูมิที่ดีจงไปสู่สุคติภพและหมดสิ้นเวรกรรมที่มีต่อกันตัวกระผมยุดบางขวางขออโหสิกรรมต่อนายอุทัยอีกครั้งและขอให้ไปสู่สุคติภพ หมดสิ้นเวลกรรมที่ได้ทำไว้เช่นกันเรื่องราวของนายอุทัยนั้นก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับบุคคลที่เลือกที่จะเดินในเส้นทางนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ถูกต้องนักนะครับถึงแม้ว่านายอุทัยจะอ้างว่าคนที่ฆ่าไปส่วนใหญ่นั้นจะเป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวก็ตามแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีแค่ไหนเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพรากชีวิตของใครทั้งนั้นนะครับ แต่เรื่องราวนี้มันก็ทำให้เราเห็นว่านายอุทัยนั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องบาปกรรมหรือว่าเรื่องนรกสวรรค์อะไรเลยนะครับเขาเป็นคนพุทธแต่เขาอาจจะไม่เชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยทำให้การสร้างบาปสร้างกรรมของเขานั้นทำได้โดยง่ายและไม่ได้รู้สึกผิดบาปหรือละอายต่อบาปแต่อย่างใดแต่ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดหรือว่าเรื่องราวของบาปบุญคุณโทษนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรลบหลู่นะครับ และเป็นเรื่องที่มีอยู่จริงครับดังนั้นทุกการกระทําที่เกิดขึ้นเราต้องระมัดระวังและแน่นอนว่าในชีวิตนี้ที่เกิดมาสิ่งที่ดีที่สุดก็คือสร้างประโยชน์สร้างบุญแล้วก็สร้างแต่กรรมดีนะครับเราอาจไม่สามารถรู้ได้ว่าชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่ดีที่สุดนั้นก็คือการคิดดีพูดดีทำดีพบคนดีอยู่ในสถานที่ที่ดีและแน่นอนว่าไม่ว่าชีวิตนี้หรือชีวิตหน้า ทุกๆท,ท่านก็จะมีความสุขนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากพิยุทธบ์บางขวางและถ่ายทอดโดยนุ่มคงกระพันออฟฟ f เชียลนะครับถ้าท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้กับนุ่มคงกระพันธ์ได้ทําคลิปดีๆแบบนี้ออกไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพันออฟฟิเชียลนะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกน้วครับและถ้าหากอยากเป็นกําลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ